สอนตัวเองให้เขียนชะตาใหม่ ไดอารี่มีไว้ตอกย้ำชะตาเก่าหรือมีไว้กำหนดชะตาใหม่ หลายคนบอกว่าการเขียนไดอารี่เป็นสิ่งที่ดีเป็นโรงเรียนนักเขียนเป็นการจัดระเบียบความฟุ้งซ่านให้เข้ารูปเข้าร่าง เป็นการฝึกทบทวนความจำให้แจ่มชัด เป็นการคุยกับตัวเองให้รู้เรื่อง เป็นการบันทึกคนเก่าเมื่อวานให้คนใหม่พรุ่งนี้รำลึกถึง เป็นอะไรต่ออะไรหลายอย่างที่ช่วยให้เห็นชีวิตชัดขึ้น มีแต่ดีกับดี มีแต่ได้ไม่มีเสีย ถ้าว่าในความเป็นจริง หากคุณเป็นซึมเศร้าหากคุณท้อแท้กับชีวิต หากคุณเห็นแต่โลกแง่ร้าย หากคุณเป็นพวกย้ำคิด หากคุณปั้นคำให้กำลังใจตัวเองไม่เก่ง ไดอารี่อาจเป็นเครื่องลงทัณฑ์ซ้ำเติมก็ได้ เพราะยิ่งเขียนยิ่งระบาย คุณอาจยิ่งไม่อยากตื่นขึ้นมาเขียนบันทึกสีดำเดิมๆอีก ลองใช้เครื่องมือตอกย้ำซ้ำเติมชะตาเก่าให้กลายเป็นเครื่องมือกำหนดชะตาใหม่ดูบ้าง อย่ารอให้ตกเย็นแล้วค่อยเขียนถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ให้ตื่นเช้าและเขียนถึงสิ่งที่อยากให้เกิด เขียนอย่างมีจินตนาการ เขียนอย่างมีรายละเอียด เช่น ฉันตื่นขึ้นมา อารมณ์ยังไม่แจ่มใสนัก แต่เดี๋ยวหลังจากหนังหน้าสัมผัสน้ำก๊อก ฉันจะสดชื่น ตาสว่าง เห็นโลกต่างไป พอฉันลงไปข้างล่าง แทนการเห็นใบหน้าเฉยชาไม่สนใจของพ่อแม่ วันนี้กลับเป็นวันที่พ่อแม่มองฉันด้วยแววยินดี พวกเราคุยกันถึงเรื่องที่จะไปเที่ยว ไม่ต้องจ่ายแพง แค่ไปเก็บเกี่ยวความทรงจำดีๆด้วยกัน เท่านั้นฉันก็เดินออกจากบ้านด้วยรอยยิ้ม ไม่ต้องออกจากบ้านแบบคนคอตกยังเคยแล้ว ออกนอกบ้าน วันนี้ฉันไม่เป็นทุกข์กับโลกเดิมๆของคนอื่น เพราะมีความสุขกับความหวังใหม่ๆของตัวเอง ที่ทำงานของฉันวันนี้ไม่มีคนเอาหน้าบึ้งๆมาทุ่มใส่ เจ้านายของฉันก็อารมณ์ดี มีคำพูดเห็นอกเห็นใจลูกน้อง และอื่นๆ แรกเริ่มคุณอาจมองว่านี่คือการสร้างเรื่องหลอกตัวเอง แต่ยิ่งเขียนจนเกิดภาพชัดในหัวขึ้นเท่าใด คุณจะยิ่งแปลกใจว่าตัวเองฉายรัศมีผ่องใสออกมาจริงๆ และโน้มน้าวจิตใจคนอื่นให้พร้อมจะผ่องใสตามจริงๆ ไม่ใช่หลอกตัวเองว่าจะเกิดอะไรดีๆเกินจริง แต่เป็นการกำหนดให้ตัวเองคิดอะไรดีๆสักอย่างจริงๆ เมื่อการเขียนไดอารี่กำหนดชะตาชีวิตของคุณ เริ่มช่วยให้เห็นออร่าของตัวเองสดใสต่างไป คุณอาจเล่นกับคำพูดที่จะเกิดขึ้น คุณพูดทักใครอย่างไรเขาตอบกลับมาแบบไหน คุณเริ่มเจรจากับลูกค้าด้วยประโยคนี้ เขาตอบกลับมาด้วยประโยคนั้น หากพลังการเขียนเข้มข้นพอ คุณจะเลิกประหลาดใจ เมื่อมักเกิดตามที่คิดมากขึ้นเรื่อยๆเพราะกุศลจิตที่หนักแน่นมีพลังเหนี่ยวนำให้ความจริงด้านสว่างเกิดตามได้ดังใจเป็นธรรมดา ลองสอนตัวเองให้เขียนชะตาใหม่ดูสักอาทิตย์ หลักง่ายๆเคยคิดอกุศลอย่างไร ให้เขียนเปลี่ยนเป็นความคิดกุศลเป็นตรงข้ามให้หมด ความคิดในการเขียนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่ของหลอก และเมื่อมันมีพลังมากพอ โลกทั้งโลกก็ต่างไปตามความคิดของคุณได้ แม้ไม่ทั้งหมดก็ใกล้เคียง